วิธีการกินปลาหมึกที่ถูกต้องต้องกินยังไง
จิ้ม
เฮ้ย
คีบ
เมื่อกี้จิ้มมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ถ้าไม่โดนบังคับมาก็
ไม่ได้โดนบังคับสมัครใจมากินของกินฟรีครับผม
เป็นนะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมไอ้นภัสเหลืองนภากูนะครับ วันนี้เราจะมาถ่าย vlog ที่สมุทรปราการ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนอะ
ไม่รู้ครับผม
เฮ้ยอะไรวะพาคนอื่นมาดูไม่รู้จัก ข้างหลังอะไรข้างหลัง
ตรงเนี้ยอยู่ที่ สำนักงาน
เอาชื่อเต็มเลยเหรอ
เทศบาลนครสมุทรปราการ
ใช่เหรอ
ใช่
เหลือไอ้ข้างหน้าคืออะไรข้างหน้าเราอะ
แม่น้ำเจ้าพระยาครับ วันนี้เรามาเดินเล่นเฉยๆ
ใช่เปล่า
กินปลาหมึก
ปกติเป็นคนชอบกินปลาหมึกป่ะ
ชอบกิน
ไอ้ฮะทำไมถึงมาพามากินที่นี่ครับ
ก็เพราะว่าคุณครูประเสริฐศรีพนมแนะนำมาครับผม
<laughs> มันจะไม่มีความคิดของตัวเองเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่
วันนี้มาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรเนี่ยอันนี้ไม้เท่าไหร่ครับ ไข่ไม้เท่าไหร่ครับ
130
130
อยากกินหมึก
ถ้าไม่โดนบังคับมาก็
ไม่ได้โดนบังคับ สมัครใจมากินของกินฟรีครับผม
<laughs> ได้ข่าวว่าคุณจะจ่ายไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
<laughs>
ที่มาได้
นี่ฮะเราก็ได้ปลาหมึกมาแล้วนะฮะ ปกติก็จะมี2ร้านแต่วันนี้มาแค่ร้านเดียวร้านลุงเลยนะ
ลุงดวงใจ
ลุงใจนะฮะ
น่าจะใช่
ดูน้ำพริกน้ำจิ้ม เดี๋ยวมาชิมกัน วิธีการกินปลาหมึกที่ถูกต้องต้องกินยังไง
จิ้ม
เฮ้ย
คีบ
เมื่อกี้จิ้มมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ถุงรั่ว
รั่วมา
วิธีการที่ถูกคือต้อง คีบขึ้นมา นี่ฮะ แนะนำว่าถ้าใครอยากจะมาให้แนะนำหาจานมากินแล้วกัน ชิมครับ
อร่อยไหมเนี่ยครับ เนี่ยนะมาเนี่ย
คำแรกรู้เลยเผ็ดครับ อะไรทำไม
รอกินต่อ
ฟินนะ จานก่อนซื้อกินที่บ้านมา อันนี้คืออะไร
เผ็ด
ให้ดูบ้างให้ดู เป็นไงบ้างครับนั่งกินปลาหมึกแล้วก็ดูเรือวิ่งฮะ
ก็อร่อย ครับ วันนี้ก็สนุกมากเลยมาก
สนุกเหรอสนุกตรงไหนวะ
สนุก กินของฟรี
<laughs> ปลาหมึกที่นี่เป็นไงบ้าง
ก็อร่อยครับ สดดี
นี่ฮะเราก็ชมบรรยากาศนั่งดูเรือไปด้วยได้อีก feel นึงนะฮะชิลๆสบายๆแดดไม่ร้อนนะ
แต่มีคนนั่งดูเสาครับ เมื่อกี้
ทำไมอ่ะนี่เหรอสามคนข้างหลังเหรอ
ใช่
เออเขาเรียกหม้อเบอร์อะไร ฮะ หม้อ
ก็
เบอร์อะไร
ไม่รู้ ไม่มอหรอกนะ
<laughs>
ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย
เฮ้ยไม่ช่วยเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> อ่ะยังงงยังงงยังงงอ่ะโอเคโอเคเป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็มีคนใจดีพามากินของฟรีนะครับ
อืม อืมยังไม่หมดเลยฮะ
ผิด <laughs>
<laughs>
เราก็จะไปกันแล้วนะครับ
ก็
ก็ขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ทำไมต้องคิดด้วยอ่ะ
นึกไม่ออก
<laughs> เอาพูดใหม่ดิอ่ะ
พูดอะไร
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ